Hollow Knight Silksong อาจเป็นเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุดทั่วโลกพร้อมกันณเวลานี้ สวัสดีครับผู้เป็นครับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมอย่าง Hollow Knight Silksong กันต่อเลยนะครับคลิปตัวนี้อยู่ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับก็เรียกว่าครบหนึ่งสัปดาห์กับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับจำนวนของผู้เล่นนั้นก็ยังมีจำนวนที่มากโขอยู่เช่นเดิมนะครับและผมเองก็ยังคงขมักเขม้นกับการเล่นตัวเกมนี้อย่างจริงจังนะครับและบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับการบังคับ control ในตัวเกมนี้ก็เกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์หรือเป็นกลไกอัตโนมัติที่ร่างกายของเราเองนั้น สั่งการด้วยความที่เราเองนั้นมีความคุ้นชินหรือเป็นการฝึกฝนอย่าง สม่ำเสมอ นะครับอย่างเช่นในจังหวะนี้นะครับผมเองยังทึ่งเลยว่าหลบได้ยังไงนะครับเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับแล้วก็ sprint หนีออกมาถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันผมให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับอ่าถ้าผมเองเนี่ยเพียงแค่กดแรงกว่านี้ไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมก็เชื่อว่าตัวผมเองนั้นจะถูก monster แล้วก็เสียพลังชีวิตอย่างแน่นอนแต่เนี่ยจังหวะทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวกันแบบเป๊ะเลยนะครับและนี่แหละผมเชื่อเลยว่ามันเกิดจากการที่อ่าผมเองนั้นได้เล่นตัวเกมนี้อย่างขมักเขม้นและอย่างจริงจังนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตัวเกมนี้นะครับผมเชื่อเหมือนกันว่าถ้าหากคุณไม่ได้ใช้ตัวช่วยนะครับที่จะทำให้ตัวเกมนี้มันดูง่ายขึ้นเพื่อนๆก็จะมีตัวลักษณะ moment ในการบังคับ control ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกับผมได้เช่นกันนะครับเพียงแค่เพื่อนๆหาให้มันเจอแล้วกันผมเชื่อว่ามีเกิดขึ้นเหมือนกับผมนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าช่วงจังหวะเวลาไหนนะครับมีอย่างแน่นอนนะแล้วคราวนี้เรามาดูกันหน่อยว่าทำไมผมถึงบอกว่าตัวเกม Hollow Knight Silksong ถึงมองว่าเป็นตัวเกมที่มีผู้เล่นเล่นพร้อมกันมากที่สุด ทั่วทั้งทั่วโลกในเวลานี้นะครับเพราะถ้าหากเพื่อนๆดูบนตัวแพลตฟอร์มอย่างบนตัว Steam เพียงแค่ตัวเดียวนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย สามทุ่มกว่าๆของวันนี้ ยังอยู่ในระดับเกือบๆจะ สี่แสน บัญชีนะครับที่มีการ Active ในการเล่นตัวเกมนี้อยู่ นะครับอ่าซึ่งถ้าเพื่อนๆลองมองดูกับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับเขาเรียกว่ามันมีตัวเลขที่ห่างกันหลายเท่าตัว ใช่ไหมเออมันก็ใช่นะครับจำนวนตัวเลขที่ห่างหลายเท่าตัวแต่ถ้ามองในแง่เรื่องของตัวแพลตฟอร์มอื่นๆเข้ามารวมด้วย นะครับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Play Nintendo Switch หรือว่าจะเป็นบนตัว Xbox นะครับผมเชื่อเลยนะครับรวมๆกันเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับแตะแตะล้านคน นะครับที่กำลังเล่นตัวเกมนี้อยู่ในเวลานี้นะครับถึงแม้ตัวเกมนี้จะเอาวางจำหน่ายมาถึง หนึ่งสัปดาห์แล้ว นะครับแต่ถ้าเราลองมองวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าตัวเกมนี้ ถ้ามองในแง่เรื่องของ ความน่าสนใจหรือ ผู้เล่นที่ให้ความสำคัญ นะครับว่ามันอาจจะเป็นเกมที่มีคนให้ความสำคัญมากที่สุดในเวลานี้ก็ว่าได้ นะครับเพราะถ้าหากเพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าตัวอันดับอย่างเช่นบนตัว Steam นะครับ ที่มีการ record ไว้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม นะครับหรือว่าจะเป็นอันดับอื่นๆก็ตามที่เกาะกลุ่มในห้าอันดับแรก นะครับส่วนมากจะเป็นเกมแนวประเภทไหนนะเพื่อนๆ Multiplayer หรือแนว Co-op ใช่ไหมใช่ไหมครับอ่ามีการอ่าเล่นแบบหลายผู้เล่น อ่ามันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเมื่อมันเป็นเกมที่เล่นกันด้วยอ่ารูปแบบลักษณะแบบนี้เป็นแบบ Multiplayer เล่นกันแบบหลายผู้เล่นจำนวนของผู้ใช้งาน นะครับมันก็จะเหมือนกับเป็นการ double นะครับคูณขึ้นไปเรื่อยๆอ่ายิ่งเป็นเกมที่มีการแบ่งเป็นทีมอีกนะครับสี่ต่อสี่อะไรแบบนี้อ่ามันก็จะต้องยิ่งคูณกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ถ้าให้เพื่อนๆลองมองกลับกันนะเอาเพียงแค่แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเดียวแล้วกันบนตัว Steam นะ อ่า ถ้าหากวันใดวันหนึ่ง Hollow Knight นะครับเกิดมี ดี แอล ซี หรือว่าจะมีตัวภาคใหม่ ออกมา แล้วเกิดเป็นตัวเกมที่ อยู่ในระดับ เหมือนเหมือนกับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันนะครับอ่าที่เป็นเกมแนวประเภท Multiplayer หรือว่า Co-op ที่มีลักษณะแบบนั้น จำนวนของผู้เล่นตัวเกม Hollow Knight มันจะโดนทวีคูณ เหมือนกับ อย่างเกม Counter Strike Dota หรือว่าจะเป็น พับ จี หรือเปล่า อ่าอันนี้แหละมันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าในก้าวต่อไปของทางค่ายทีมเชอรี่นะครับเขาอาจจะบอกว่าจำนวนของผู้เล่นทุกแพลตฟอร์มในตอนนี้เขาอาจจะมีตัวเลขอยู่หลังบ้านนะครับผมว่าเขาคงเห็นและเขาก็คงมองว่าโอ้โห นี่ฉันสร้างตัวเกมที่เรียกว่าเป็นเกมออฟไลน์นะเป็นเกมที่เล่นได้เพียงแค่ผู้เล่นคนคนเดียว ที่สามารถที่จะ มอนิเตอร์ได้ ยังมีผู้เล่นในระดับนี้เลย แล้วถ้าหากตัวเกมนี้มันสามารถมีการ cross หรือว่าเป็นระบบออนไลน์เข้ามาเล่นกันได้มากกว่าหนึ่งคน จำนวนของผู้เล่นมันจะทวีคูณมากขนาดไหน อ่าเขาอาจจะมองแบบนั้นนะว่าเออถ้ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมาโอ้โห Counter Strike สอง ก็ Counter Strike สองเหอะ <laughs> ก็ไม่ธรรมดา นะครับผมมองไว้แบบนั้นนะอืม ซึ่งถ้าหากวันนั้นมันเกิดขึ้นจริง ผมก็เชื่อเลย ว่าผู้เล่น ในบนตัวแพลตฟอร์มอย่างบนตัว Steam นะครับอาจจะ เห็นเกม แนวแบบอินดี้ นะครับ ที่มีโหมด multiplayer ให้เล่นนั้น แตะในระดับ หนึ่งล้านคนได้ขึ้นมาอีก หนึ่งเกม โอ้โห ผมก็ไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่า ความร้อนแรงของตัวเกมนี้ในยุคต่อไปเนี่ยถ้าทางค่ายผู้พัฒนา อยากจะยกระดับ ของการเล่นเกมให้มัน เพิ่มขึ้น นะครับกับโหมด multiplayer เข้ามา จะออกมาในรูปแบบลักษณะยังไง กับตัวเกม Hollow Knight นะ เออ อันนี้แหละนะครับก็เป็นในมุมมองหรือว่าในการวิเคราะห์ของผมนะครับถึงแม้มันจะเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถที่จะบอกวัด ออกมาให้เห็นชัดเจนได้แต่ถ้าหากเรามองว่ามันคือเกมออฟไลน์ที่มีผู้เล่น ติดต่อยาวนานมาถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วกับจำนวนระดับขนาดนี้ มันก็น่าจะเทียบชั้น กับตัวเกม อันดับหนึ่งอย่าง Counter Strike ที่มีผู้เล่นระดับล้านคนในแต่ละวันได้เหมือนกัน นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ มองว่าตัวเกม Hollow Knight ภาค Silksong เนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเล่นกันอยู่เนี่ยช่วงค่ำคืนนี้ มีผู้เล่นทะลุล้านไหม นะครับเอาแค่ระบบที่มันมอนิเตอร์ได้หรือเป็นตัวแพลตฟอร์มบนตัวระบบที่ถูกต้องนะ เพราะอย่าลืมว่า เกม Hollow Knight อย่างที่ผมเคยบอกไป นะครับ ก็ยังคงมีคน หรือว่ามีผู้เล่น ที่ใช้วิธีในการเล่น ตัวซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์อยู่เช่นกัน ถ้าเอาของกลุ่มนั้นเอาเข้ามารวมกันด้วยนะครับทั้งถูกลิขสิทธิ์และไม่ถูกลิขสิทธิ์โอ้โห ทะลุล้านสบายๆอย่างแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับกับตัวเกม Hollow Knight Silksong และเพื่อนๆล่ะกำลังเล่นตัวเกมอะไรกันอยู่ก็มาพูดคุยกันได้นะครับอย่าเบื่อกันนะว่าโอ้โห aconztv ในช่วงประมาณเกือบๆสัปดาห์มานี้พูดแต่ตัวเกม Hollow Knight เพราะว่าตัวเกมนี้มีอะไรให้พูดหลากหลายประเด็น เยอะมากจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสวัสดีครับ